มันคืออะไร
มันคือ ปะเก็นฝาสูบที่รั่ว มันโก่งแล้วดูนี่ดูจากลักษณะตรงนี้ กระเด้ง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 
น้ำเข้าสูบไหม
น้ำไม่เข้าแต่ น้ำใกล้ ลูกสูบมากเกินไป เข้าไหม
<laughs> นี่คือสภาพฝาสูบ ที่ ใส่แก๊ส และ ปะเก็นรั่ว <laughs> แล้วตรงนี้
แถวนี้ นี่คือฝาวาล์ว ที่ถอดออกมาแล้ว ด้านหลังก็จะมีท่อน้ำ ระยงระยาง ก็มีไดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ ถอดออกมาวางตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ความร้อน มันคลอนแล้ว นี่เป็นตัวใหม่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ
วันนี้เราจะมาทำ ตั้
ตั้งวาล์ว
งวาล์ว พอดีประกอบไปมั่วๆ
ไม่ใช่ตั้งวาล์ว
ไม่ได้ตั้งวาล์วนะ
ตั้ง เพลา ราวลิ้น หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า แคมชาร์
แรกไปปรับตัวข้างล่าง โอ้ยมองไม่เห็น ตัวนี้ ปรับให้อยู่ที่ไหนนะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะ
อันนั้นมันเบอร์หนึ่งป่ะ
เบอร์หนึ่งม
นั้นมันเบอร์สองนี่
องจากมุมไหนอ่ะ
มองจากมุมนั้นก็จะเห็นเบอร์สอง แต่ถ้ามองจากด้านหน้าก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง
ต้องม องจากด้านหน้านะ อยู่ไหนแล้ววะ นี่ฮะ
เห็นเปล่า
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งไหม ลองหมุนดูสิ
เบอร์หนึ่ง ตืดมาที่เบอร์หนึ่ง
ถึงยังถึงยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงโอเค
หรือดูง่ายๆดูข้างบนนี้ ดูลูกสูบ
ลูกสูบนะฮะ
เวลา
ตัวนี้คือ
มันก็จะขึ้นสุดตืดขึ้นมาสุดละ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 
สุดแล้วนะฮะ ถ้าหมุนเลยไปมันจะหดลงนะฮะ นะฮะ ก็คือตั้งไว้
ข้อมูลให้
ให้สูงสุด
สูงสุด
นะครับถ้าเกิด ไอ้นั่นมันหายไป
ก็คือเบอร์หนึ่งนี่แหละ
โอเคพอสูงสุดปุ๊บไอ้นั่นก็จะเบอร์หนึ่งพอดี
ใช่ เบอร์หนึ่งยัง
เบอร์หนึ่งแล้ว นะฮะดึงออกมาได้แล้วสองอัน ถอดจากจุดนี้มานะครับ สองอันนี้นะอันไหนซ้ายอันไหนขวาเดี๋ยวมาดูกัน
คู่มือมันบอกว่าให้เราตั้งอันนี้ไปที่ เท่าไหร่
12 นาฬิกานะ
2 นาฬิกา12 นาฬิกายัง
เที่ยงครึ่งแล้ว เด้งเมื่อกี้แหละ เด้งนั่นแหละ เด้งเมื่อกี้แหละใช่ละนั่นแหละตรงนั้นเลย
อันนี้มัน 11:30 นี่
นะเขาบอกว่าตั้งอย่างนี้นะ
2 นาฬิกา ไฟเสีย ไฟดี ไฟดี
ในที่สุดนะฮะก็ต้องถอดออก ถอดเรียบร้อย ตรงนี้จะมีตัวดันโซ่อยู่ตรงนี้นะครับ แอบถอดออกไปแล้ว ไหนตัวดันโซ่ นะฮะ
ตั้งที่ เท่าไหร่
12 นาฬิกา หมุนไหม
เอานาฬิกายัง วันนี้ต้อง
8 ครึ่ง
8 ครึ่ง
แล้วเอาเฟืองตั้งให้ตรงแล้วค่อยหมุน หมุนเพลา ให้มันเข้ากับเฟือง เข้าล็อก
8 ครึ่งยัง อุ้ยบาดมือ
บาดมือ ได้ลักษณะนี้
ตอนนี้คืออะไรจังหวะอะไร
ตอนนี้กำลังจะคาย
สูงสุด
ตอนนี้กำลังจะคายไอเสียนะฮะ
ไม่ใช่ สูงสุด
สุด
ระเบิด
ระเบิดนะฮะ
ตุ้ม
ตุ้มเสร็จแล้วก็
จะลง
ลง
พอลงสุด ทำไง
พอลงสุด
คาย เสียออก
ก็เริ่มคาย
กดลงไปละชุบ
ไอเสียเปิดแล้ว
ก็เริ่ม
ว่า เป่าไอเสียขึ้นมา
เป่าให้เสียขึ้นมา
อืด อืด อืด
สุดปิดไอเสีย
สุดปิดไอเสีย นะปิดไอเสีย
กำลังจะดูด
เสร็จแล้วก็กำลังจะดูด
เปิด ให้ดี พร้อมกันดูด จูด
ลงไป สุด
สุด ปิด
สุดแล้วก็ปิดวาล์ว
ปิดวาล์วแล้วก็ดันขึ้น
แล้วก็อัดเข้าไป
อัด ตุ่ม
ยัง
ระเบิดระเบิดแล้ว
ถึงแล้วเหรอ ไหนดูสูบที่สองนี้ มันจะระเบิดยังไง1 3 2 4ใช่ไหม1 3 2 4ใช่ไหม เอาหมุนดิ
เบอร์ไหน เบอร์นี้เหรอ
เดี๋ยว ขอเบอร์นี้ แต่ก่อน ตอนนี้เบอร์หนึ่งคืออะไร
เบอร์หนึ่งคือกำลังจะระเบิด
ฮะ กำลังระเบิด เบอร์สามคือ
กำลังดูดเสร็จ
กำลังดูดเสร็จนะฮะ ตอนนี้นะฮะ
ครับตอนนี้กำลังอัดเบอร์สาม
อัดเบอร์สามนะเบอร์หนึ่ง พ่นควันทิ้งนะฮะ
ตุ่ม เบอร์สามตุ่มแล้ว
มีอันนี้สี่อันไหม
ไม่มี อย่างเดียว
อย่างเดียว โอเคคิดว่าน่าจะถูกต้องแล้วนะฮะ
นี่เป็นมาร์คที่เรา ทำไว้ก่อนถอด เพื่อเช็คความถูกต้อง เราไม่มีปากกาสีเราก็เลยขูดมันซะเลย
ไม่เห็นไหม
เห็นป่ะ
ก็เห็นอยู่นิดนึง
ตรงนี้
ตรงนี้ ขาวๆนิดนึง แสดงว่า ถูกต้องเหมือนตอนที่ถอด
ใช่ เสร็จแล้วสตาร์ทเลย เย้ ติดแล้ว